เพื่อไทย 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 เรารัก เรารัก เรารัก
ไม่ต้องเข้าได้ไหมครับ
หัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ รับดอกไม้นะคะที่เราเตรียมไว้ให้กับพรรคเพื่อเป็นกำลังใจนะคะในการที่จะจัดตั้งรัฐบาลนะคะไม่ต้องท้อถอยค่ะเราจะ ยินดีที่พรรคเพื่อไทยทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป็นรัฐบาลเพื่อมาบริหารประเทศของเราเพื่อแก้ไขเศรษฐกิจของเรานะคะ
เพื่อไทย เพื่อไทย ไทย เพื่อไทย เพื่อไทย เป็นกำลังใจให้คุณหมอชลน่านด้วยครับ สู้ๆนะครับคุณหมอ
ฮัลโหลนุ่ม พี่เหลิมพี่เหลิมพี่เหลิม ดีมากพี่ พี่ครับพี่ครับต้นครับพี่พี่ครับ
เพื่อไทย เพื่อไทย เรารัก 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 ขอบคุณมากครับพี่น้องเสื้อแดงบันแท้ทุกท่านที่มาพรรคเพื่อไทยวันนี้ครับ เชิญครับใครจะมอบดอกไม้ให้คุณหมอชลน่านเชิญเลยครับเชิญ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 ด้านหน้านี่เลยครับเชิญครับ เชิญครับ
พวกเราขอเป็นกำลังใจให้พรรคเพื่อไทยนะคะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลให้สำเร็จโดยเร็วไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรอ ศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะคะเลือกตั้ง หัวหน้าพรรค เลือกตั้งรัฐบาลได้เลยค่ะค่ะ น้องปอยพูดหน่อย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งนะคะอย่าเพิ่ง
ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะที่ เดินทางมาให้กำลังใจพรรคเพื่อไทยนะคะสิ่งที่เพื่อไทยขาดที่สุดก็คือกำลังใจค่ะขอบคุณพี่น้องที่เดินทางมาจากหลายจังหวัดนะคะเป็นเรื่องที่หนักมากในการทำหน้าที่ตรงนี้ ขอเสียงพี่น้องที่จะเดินทางไปกับพรรคเพื่อไทยดังๆอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
เฮ้ย ลุง
ขอบคุณมากนะคะวันนี้เป็นภารกิจที่หนักมากสำหรับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะเราจะเดินกันไป เพื่อที่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งที่ไม่ได้เลือกพรรคเพื่อไทยแล้วก็เลือกพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะทำเพื่อประชาชนคนไทยทั้งประเทศค่ะนะคะขอบคุณ
หมวกแดง ฮัลโหล
ค่ะขอบคุณสื่อมวลชนทุกคนด้วยนะคะที่มาทำข่าวในวันนี้ค่ะ
โอ้